คุณรู้ไหมทำงานอะไรแล้วมั่นคง หน่อยนะคะ ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากคลิปคลิปหนึ่งของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ ท่านได้พูดไว้ดีมากเลยนะคะ วันนี้หน่อยจึงอยากจะมาแชร์นะคะว่า การที่เรามองหาว่างานอะไรมันจะมั่นคงเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีนะคะ แต่อาจารย์อะอยากจะให้เราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนคำถามว่าเราทำงานอะไร เราถึงจะรวยนะคะ แล้วเราก็ไปใช้ชีวิตสักทีแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะถ้าเราเนี่ยตั้งคำถามว่าทำงานอะไรถึงจะมั่นคง มันเป็นการตีกรอบว่าเราเนี่ยต้องทำงานไปตลอดชีวิต เพราะงานที่เราเลือกน่ะมันมั่นคง เราจะได้ทำงานไปตลอดจนถึงเกษียณหรือว่าตลอดชีวิตของเราเลยนะคะ มันเป็นการตีกรอบตัวเอง ซึ่งเราก็จะได้ทำงานไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราเปลี่ยนคำถามมาที่ตัวเราเองว่าเราจะทำงานอะไรที่จะทำให้เราเนี่ยรวยนะคะ รวยเร็วนะคะ สามารถเมื่อรวยแล้วเนี่ยเอาชีวิตไปใช้สักทีนะคะ ได้ทำตามใจที่ตัวเองต้องการ อยากจะไปทำอะไรก็ทำ อยากจะทำเพื่อคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย อยากจะไปใช้ชีวิตไปท่องเที่ยวเนี่ย ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่เราตั้งกับตัวเองเนี่ยมันมีส่วนนะคะในการกระทำนะคะ เป็นแรงขับเคลื่อนได้ดีมากๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายว่า คุณจะทำงานอะไรที่จะทำให้รวยเร็ว แล้วก็ไปใช้ชีวิตสักทีนะคะ คุณก็สามารถเลือกที่ indeem ได้ เพราะ indeem เนี่ยมีหลักฐานต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะคะ เขาสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้รวดเร็วขึ้นไปนะคะ อย่างก้าวกระโดดเพียงใช้ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีสองปีเท่านั้นนะคะ และตอนนี้นะคะที่ indeem นะคะก็มีตำแหน่ง Silver ซึ่งเป็นตำแหน่งที่จะสามารถรับรายได้เปรียบเสมือนเงินบำนาญไปตลอดชีวิต เพียงแค่ขึ้นตำแหน่งนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองหางานที่กำลังจะทำให้คุณร่ำรวยได้อย่างรวดเร็ว และก็เอาชีวิตของคุณเนี่ยไปใช้ในสิ่งที่คุณชอบที่คุณรักเสียทีนะคะ indeem นะคะ สามารถตอบโจทย์คุณได้จริงๆนะคะ เพราะรายได้ที่เราทำกันมาเนี่ยมันเป็นรายได้ที่จะทำให้คุณร่ำรวยได้จริงๆ และเราไม่ได้ปกปิดอะไรทั้งนั้นนะคะ คุณสามารถไปค้นหาได้ใน Facebook Google นะคะ YouTube ช่องทางต่างๆนะคะ เราได้ลงข้อมูลของ indeem มาให้คุณหมดแล้วนะคะ ซึ่งงานนี้แหละค่ะ เป็นงานที่คุณควรจะตั้งคำถามให้กับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำงานอะไร ที่จะทำให้ฉันร่ำรวย แล้วก็ไปใช้ชีวิตสักทีนะคะ การตั้งคำถามตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะมันจะทำให้การขับเคลื่อนในการทำงานแต่ละวันของเราเนี่ยเปลี่ยนไปจากการตั้งคำถามตัวเองนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มีฝันและอยากจะมีเป้าหมายในชีวิต อยากประสบผลสำเร็จแบบรวดเร็วนะคะ indeem คือหนึ่งในตัวเลือกที่จะทำให้คุณนะคะสำเร็จแบบรวดเร็วนะคะ แล้วก็ไปใช้ชีวิตสักที หน่อย indeem ทีมรวยเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ